เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุน วันจันทร์ที่สามสิบตุลาสองห้าหกหก งวดสุดท้ายของเดือนตุลา เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนาบนมันออกสองสองสอง เลขล่างก็ออกหนึ่งสอง อันนี้คือมือวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ของปู่ขุนเขาตะเลขวิ่ง ตัวเน้นบ่เขา เขาตะเลขวิ่งเข้าสองสองมาทั้งบนทั้งล่าง สองมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขบนมันออกสองสามตัวเลขล่างออกหนึ่งสอง ส่วนเลขวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างของปู่ขุนของเรา เอาเขามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่สามสิบ หกหก จันทร์ที่สามสิบตุลาหกหก ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง บน บนล่าง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า เลขติดเลขวิ่นบนล่าง ศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า ส่วนปูจับคู่ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ปูกลับให้พร้อม ถ้าบ่มักปูจับก็จับเอาได้พี่น้องเลย บ่มักปูจับคู่ให้ก็จับคู่เอา ส่วนเลขวิ่งลูด เลขวิ่งลูด บน ล่าง วิ่งลูดบนล่าง ศูนย์ วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับเจ็ด วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับเจ็ด ส่วนตัวเน้นจับคู่ปูเน้นให้สองคู่ได้อพี่น้องปูเน้นให้ ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เน้นสองคู่สองหาง ก็มีตัว ที่มี มีตัวกันตัวร่องอีก ตัวกันตัวร่องก็มี ตัวกัน ตัวกันที่มี ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง โอ้หลายตัวพี่น้อง มักกระจัดขัดกระพานได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้ามีเลขในใจตัวใดก็จังพิจารณาเบิ่ง ตัวกันก็สี่คู่ล่ะ กันเบิ้ลก็สี่คู่ ตัวบ่กันก็หกคู่ ก็ยังมีเลขสามตัวอีกพี่น้อง อันนี้คือตัวกัน ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หกหกเจ็ดเจ็ด ก็ยังมีเลขสามตัวสี่ตัวอีก มีบ่เออมีมีมี มีเลขสี่ตัวหางเดียว ส่วนเลขสามตัว เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า เลขคู่เดียวหางเดียวปูมาวิ่นซับไปซับมาก็ได้ได้สี่คู่ ที่นี่เลขสี่ตัว สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด อันนี้เลขสี่ตัว ส่วนเลขสามตัวปูเน้นให้อยู่ ปูเน้นในหางเดียว เก้าศูนย์เจ็ดคือตัวเน้น ตัวกันตัวร่อง เดี๋ยวแอดก็คิดทวนให้ เอฟ ซี ได้ ฟังอีกรอบ ปูขุน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมวันจันทร์ที่สามสิบตุลาสองห้าหกหก ลาวพัฒนาปู่ขุน ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนราง เลขติดเลขวิ่นบนรางมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้า ปูจับคู่ให้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ปูก็เน้นให้ศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์ได้พี่น้องสองคู่สองหาง ส่วนบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับเจ็ด ส่วนตัวกันเนี่ยก็มีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดเจ็ด ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่เลขสามตัว เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าอันเลขสามตัว ปูก็เน้นให้เก้า ศูนย์เจ็ดเน้นคู่เดียว ส่วนเลขสี่ตัวสองเก้าศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้เลขสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดขัดกับพานเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดในใจก็พิจารณาเบิ่ง อันนี้วันจันทร์ที่สามสิบ กราบขอบพระคุณปู่ขุนที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา กราบขอบพระคุณหลายๆครับผม พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดตะขัดกับพาน ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆ สุผู้สุคนก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ก็คิดว่าได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม